สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับกอล์ฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้มาถ่ายทำกันตอน สายๆนะฮะ วันที่ถ่ายทำเนี่ยเป็นวัน อาทิตย์นะครับ มันก็จะโล่งเลยนะครับวันที่ถ่ายทำเป็นสิ้นเดือนนะครับ ก็รถใหม่ลงเต็มไปหมดเลยดูสิ แรปเตอร์นะครับที่บอกหากันยากๆนะโรลเลอร์นะครับลงกันเยอะแยะมากมายนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับพบกับก๊อฟนะครับก็ต้องมีรถหล่อๆมารีวิวให้ชมกันนะครับก็วันนี้นี่พระเอกของเราอยู่ข้างหลังครับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับคันนี้เป็นตัว Standard นะฮะก็ต้องบอกก่อนนะครับ Wildtrak นะครับตอนนี้นะฮะเรื่องของโปรโมชั่นนะครับก็ต้องบอกเลยว่า ดีทุกรุ่น นะครับดีทุกรุ่น นะฮะไม่ว่าจะเป็นขับ 2 6 AT ขับ 2 10 AT นะครับหรือขับ 4 นะครับก็ต้องบอกเลยว่าดีทุกรุ่นนะครับซื้อกับก๊อฟนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0% นะครับ0% 5 ปีนะครับเบื้องต้นนะครับท่านใดผ่อน 4 ปีก็ได้หรือจะอะไรยังไงก็ได้นะครับโทรมาพูดคุยกันนะฮะหรือท่านใดต้องการแบบออกรถน้อยๆนะครับส่วนลดเยอะๆนะครับก็หรือต้องการตกแต่งแบบ จัดเต็มนะครับก็ สามารถแจ้งได้นะครับบางคนเมื่อกี้เราเห็นนะสีส้มก็แบบเฮ้ยดู standard นะครับนู่นเลยเห็นไหมครับ Wildtrak แต่งเต็มๆแบบนั้นก็ ฟรีนะครับก็ สนใจแบบไหนก็มาพูดคุยกันนะครับอ่ะวันนี้เรากลับมาที่พระเอกของเราก่อนนะครับ รถที่ก็มารีวิวนะครับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ เป็นตัว Single Turbo นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายนะฮะ 164,000 บาท สำหรับค่าตัวสีบรอนซ์เงิน สีเทาและสีดำ นะครับ ขาวมุก ส้มเหลืองเป็นสีพิเศษก็บวกเพิ่ม 10,000 บาท คันนี้ก็ 174,000 บาทนะครับ ท่านใดต้องการที่เป็นแพ็กเกจตัวช่วยขับขี่ที่มีกล้องรอบคันนะครับสำหรับ 6AT ตอนนี้นะครับจะหมดแล้วเหลือน้อยมากๆนะครับแต่เราก็ยังหาให้ได้นะครับเรายังมีส่งรุ่นนี้อย่างต่อเนื่องนะครับก็เผื่อท่านใดสนใจก็บวกเพิ่มไปอีก 50,000 บาทนะครับจากราคาที่กอบแจ้ง นะฮะก็แต่ถ้ามันหมดแล้วเนี่ยมันจะต้องกลายเป็นถ้าใครต้องการกล้องรอบคันเนี่ยมันต้องเป็น 10 AT แล้วอย่างเดียวเนาะนะครับอ่ะ มาเดี๋ยววันนี้พาชมนะครับอันนี้ก็ เป็นสีที่ผมพูดตรงๆนะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยมันแดงใช่ไหมบางคนเรียกแดงนะครับ จริงๆมันคือ Sedona Orange นะครับก็คือสีส้ม แต่จริงๆก็คือส้มแดงนั่นแหละนะครับ เป็นหนึ่งในสีที่ล้างแล้ว เงามากๆนะครับ แค่ล้างรถเคลือบสีก็เหมือนเคลือบแก้วได้ตลอดเวลาจริงๆนะครับสำหรับสีนี้เนาะเป็นสีพิเศษของ Ford นะครับ เรามาดูนะครับตัวกระจังหน้านะครับรถสีส้มกระจังหน้าสีเทากาไฟตัดดำครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ จะมีตัวกรอบด้านนอกนะครับ เป็นสีเทากาไฟคาดกลางนะครับ เป็นสีเทากาไฟเนาะแต่ตัวรังผึ้งนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ก็ได้ความดุดันครับ ได้ความสวยงามและก็หรูหรามากๆนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ กระเถิบมานะครับที่ตัวไฟหน้านะครับคันนี้ไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector นะครับ มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ คันนี้นะครับเพิ่มความเข้มความคมเข้าไปนะครับ แล้วหรูหราเข้าไปก็คือใส่ครอบไฟหน้าเป็นสีเทากาไฟครับ นี่รับกับตัวกระจังเลยเห็นไหมครับ นี่เข้ากัน อย่างลงตัวและสวยงามนะครับนะ กระเถิบมานะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็น LED นะฮะ รถตัว ที่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานเนี่ยผมไล่อย่างนี้เลยดีกว่านะครับ ตั้งแต่ XLS ขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ ก็เราหมุนพวงมาลัยขวานะครับหรือหักขวานิดนึงไฟตัดหมอกขวาก็จะติดหักซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายก็จะติดนะครับ รถที่จะไม่มีตัวเพิ่มมุมลำแสงอยู่ที่ไฟตัดหมอกก็คือพวกไฟที่เป็น matrix เนาะก็คือตัวท็อปนะครับที่เป็นลูกแก้วตัวนั้นน่ะมันจะอยู่ในโคมไฟหน้าอยู่แล้วนะครับ กันชนนะครับ ก็จะเป็นสีเทากาไฟชายกันชนเป็นสีเงินนะครับนี่ชายกันชนเป็นสีเงิน มีห่วงลากนะครับ คู่หน้าเป็น อุปกรณ์มาตรฐานนะฮะนี่ไงสวยงาม นะครับเดี๋ยวมีแบบนี้อีกคันหนึ่งนะครับ แต่คันนั้นใส่เบ้ารองด้วยนะครับ เป็นคนละแบบกันนะ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูกันไปนะครับ คันนี้นะครับ ตัว คิ้วล้อนะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ หรือบางคนเรียกซุ้มล้อนะครับนี่ตัวนี้เนาะก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะนี่เป็นสีดำด้านนะครับ ป้องกันรอยได้ดีนะครับ พวกนี้ดูแลรักษาง่ายสีดำด้านนะครับ มันมีน้ำยานะครับใช้เช็ดทำความสะอาดอยู่ก็ต้องบอกเลยดูแลง่ายมากๆนะฮะก็เถิบมาในเรื่องของช่วงล่างนะครับ โช้คนะครับสำหรับตัว Wildtrak เนี่ยโช้คเป็นโช้ค monotube นะฮะดิสเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับดิสเบรกทั้ง4ล้อนี่เลย หน้าก็ดิสนะครับนี่หลังก็เป็นดิสเบรกเห็นไหม นะครับเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อ เนาะ ล้อแม็กนะครับอันนี้แม็กเดิมจากโรงงาน นะครับแม็กเดิมจากโรงงานก็เป็นขนาด18นิ้วเป็นสีเทากาไฟนะครับจับคู่กับยาง Wrangler นะก็ Goodyear 255 65 R18 ยางนะครับหน้า255เนี่ยมันได้เรื่องของ ประหยัดน้ำมันนะครับ65เนี่ยความสูงตัวแก้มเนี่ยมันก็จะได้เรื่องของความนิ่มนะครับยาง HT เนี่ยวิ่งบนถนนดำได้ดีนะครับรีดน้ำได้ดีนะครับต้องบอกก่อนเลยนะนี่คือจุดเด่นของเขานะครับ ท่านใดต้องการจะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางหรืออะไรยังไงแจ้งได้ นะครับ แก้ม นะครับแก้มนะก็ เป็นคำว่าเทอร์โบนะก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวซิงเกิลเทอร์โบนะครับเกียร์6 speed นะครับเป็นครีบระบายความร้อนกระจกนะครับก็เป็นสี เทากาไฟนะครับมีไฟเลี้ยว LED มีไฟนะครับส่องสว่างข้างตัวรถ นะครับนี่เห็นไหม มีไฟส่องสว่างนะครับมันจะเพิ่มนะครับการมองเห็นตอนเราจะก้าวขึ้นรถนะครับ ทัศนวิสัยในการที่เราจะก้าวขึ้นรถเนี่ยตอนเราเดินเนี่ยมันก็จะดีขึ้นไม่ได้เดินไปเหยียบน้ำจ๋อมนะครับหรือไปเหยียบสิ่งปฏิกูลอะไรขึ้นรถนะครับตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับก็ปลดล็อกรถหรือเปิดประตูเนี่ยตัวนี้ก็ติดแล้วนะฮะ กระจกมองข้างใหญ่มากนะครับ บานใหญ่นะครับแล้วก็ดูได้ง่ายอ่ะ นี่ราวหลังคานะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับพวกนี้รับน้ำหนักได้จริงโหนได้จริงนะครับนะ คันนี้ลูกค้าไม่ใส่กันสาด นะครับลูกค้าไม่ใส่กันสาดเนาะก็อย่างเงี้ยครับเราแถมกันสาดเนี่ยเราเขียนทุกคันนะครับเป็นกันสาดแท้แต่ถ้าไม่ใส่นะครับก็แจ้งนะครับอย่างเงี้ยลูกค้าไม่ใส่ก็แจ้งเราได้ นะครับ ฟิล์ม นะครับฟิล์มเป็น เซรามิก นะครับฟิล์มเป็นเซรามิก เบ้ารองนะครับเป็นฟิล์มใสนะคันนี้ติดเป็นเบ้ารองฟิล์มใสนะครับตัวนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับเป็นฟิล์มเนาะก็ป้องกันรอยเล็บรอยเครื่องประดับเนี่ยมันจะได้ไม่ไปสีเป็นตัวรถเป็นขนแมวนะครับก็ป้องกันได้ดีนะครับพวกนี้มีอายุการใช้งานแหละนะครับถ้าเสียเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับเบื่อเราอาจจะไปติดเป็นสีดำๆก็แจ้งได้นะครับ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นระบบ smart key ก็กุญแจอยู่ที่ตัวทัชล็อกรถได้กำมือปลดล็อกรถได้นะครับมันสะดวกสบายนะครับไม่ต้องมานั่งควักกุญแจไม่ต้องมานั่งหากุญแจนะครับก่อนจะขึ้นรถนะครับคือเดินมาปุ๊บได้เลย เนาะ บันไดนะครับก็เป็นสีเงินนะครับมันก็จะไปรับกับตัวเห็นไหมราวหลังคานะครับแล้วก็ sport bar แน่นอนครับ Wildtrak อะตัวรถที่เป็น Wildtrak มันก็คือชุดแต่งเนี่ยนะครับราวหลังคาเห็นไหม sport bar พวกนี้นะครับเนี่ย ครับเป็นจุดเด่นนะครับเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นอุปกรณ์ที่ติดมากับรถเขาถึงเรียกว่า Wildtrak มันจะไม่ใช่เป็นรถแบบ standard เดิมๆที่เป็นโล่งๆเนาะเนี่ยแบบเป็นสีเทากาไฟ สวยงามและหรูหราเลยนะครับ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะครับ มีมาให้นะครับอำนวยความสะดวกได้ดีนะครับก้าวเหยียบขึ้นไปเนาะ หยิบของได้นะครับ คันนี้นะครับไฟท้ายเป็น LED เนี่ยตัวขับ2เนี่ยนะครับมันจะเป็นแค่ half แบบนี้นะครับเส้นนี้นะครับครึ่งหนึ่งเนาะรีเบรกนะครับส่วนเลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้นะครับแล้วคันนี้เพิ่มความหรูหราและสวยงามนะครับลงตัวเข้าไปอีกโดยการใส่ครอบไฟท้ายเป็นสีเทากาไฟ ฝาท้ายนะครับ มีไฟเบรกดวงที่3มีกุญแจไขล็อกฝาท้ายนะครับ มีกล้องนะครับฝังที่โลโก้เนาะ ตัวกันชนท้ายนะครับเป็นสีเทากาไฟมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะฮะแล้วก็ นี่ นะครับฝาท้ายเบา นะครับมีเหล็กเป็นเหล็ก torsion bar นะครับช่วย ลดเรื่องของน้ำหนักนะครับความแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับแค่น้ำหนักเบานะครับเขาก็จะเรียกฝาท้ายอย่างนี้ว่า easy lift เนาะ liner นะครับนี่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเป็นแบบซ่อนใต้ขอบทั้งหมด นะครับด้านหลังก็มีไฟ 12 โวลต์ 180 วัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่นะครับแล้วก็ 230 โวลต์ 400 วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนะ สบายเลย พรมเดิมนะฮะอันนี้คืนอยู่แล้วเนาะ ด้านหลังนะครับก็จะมีแอร์หลังมี USB Type A Type C มี 230 โวลต์ 400 วัตต์นะครับตัวนี้เป็นปลั๊กไฟบ้านต้องสตาร์ทรถเหมือนกันนะครับ โทนภายในเป็นสีดำนะครับโทนภายในเป็นสีดำ นะครับ เป็นหนังนะครับ เป็นหนัง เติมน้ำมันเนี่ยบางคนบอกหาไม่เจอนะครับก็เลยย้ำกันดูคลิปเลยเติมน้ำมันกดเข้าไปปั๊มกดปลดตรงนี้นะครับทุกครั้งที่เติมน้ำมันนะครับก็ดับเครื่องด้วยเนาะเดี๋ยวบางทีเกจน้ำมันมันไม่ขึ้นนะครับเราเติมน้ำมันดีเซลได้ทุกชนิดนะครับอันนี้ชุดควบคุมกระจกนะครับกระจกคู่หน้าเป็นออโต้มือเปิดเป็นแบบซ่อนนะครับคันนี้ลูกค้าไม่ใส่กันสาดนะเปลี่ยนมาใส่ scuff plate performance แทนนะครับนี่เห็นไหม เราไม่ใส่เราก็แจ้งได้นี้พยางก็เป็น performance เห็นไหมครับเราระบุได้นะครับ เบาะนะครับ เรามาดูฮึบ เบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าเป็น8ทิศทางด้านหลังนะครับพนักพิงเนาะเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงเบาะเป็นเบาะหนัง นะครับเบาะเป็นเบาะหนัง พวงมาลัยนะครับปรับได้4ทิศทางนะครับขึ้นลงเข้าออกตอนเนี่ยพวงมาลัยปรับได้อย่างนี้เบาะปรับได้อย่างนี้นะครับมารองรับทุกสรีระของลูกค้านะครับคือบางทีเราคนตัวใหญ่อะเนาะบางทีเราสูงบางทีเราตัวเล็กอย่างเงี้ยครับมันก็จะ ลดเรื่องของจุดด้อยตรงพวกนี้ไปนะครับในการขับขี่เพราะว่ารถบางรุ่นเนี่ยเมื่อพวงมาลัยปรับไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับบางทีลูกค้า ขับลำบาก นะครับของเราตัวนี้ไม่มีนะครับไม่มีปัญหาเรื่องพวกนั้นนะครับที่สำคัญรถเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ก็น้ำหนักเบานะครับควบคุมรถง่ายนะครับไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับมีการ ใช้งานที่แม่นยำ นะครับเป็น push start ครับมีที่วางแก้วนะครับ เปิดไฟตัดหมอกนะครับหรี่แสงนะครับ เรื่องของจอหลังพวงมาลัยและจอกลางนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปรับไฟสูงต่ำของไฟหน้านะครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัติเนาะจอหลังพวงมาลัยขนาด 8 นิ้ว นะครับนี่ มี cruise control นะครับ มี limit speed ให้เนาะกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ มีช่องเสียบ USB นะครับ ไว้ต่อกล้อง เก๊เป็นเก๊2ชั้นนะครับ มีไฟ ambient นะครับ ก็เป็นเรื่องของตัว ไฟส่องสว่างนะครับ ในห้องโดยสารนะตอนกลางคืน จอนะครับที่ขนาด 12 นิ้วนะครับ เป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับ แล้วก็รองรับการสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยนะครับ รองรับระบบโทรฉุกเฉิน 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุ แอร์นะครับเป็นอิสระแยกซ้ายขวานะครับ ด้านหน้ามี Wireless Charge นะครับ มี USB Type A Type C เนาะ เกียร์นะครับ เป็นอัตโนมัติ 6 speed นะครับ เล่น manual ได้นะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับระบบ Auto Hold โหมดการขับขี่มี 4 โหมดนะครับเหมือนรุ่นนี้ Airbag 7 ใบใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยนะ มี ABS EBD ป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกมีนะครับ HLA ออกตัวบนทางลาดชันมี ROM ป้องกันการพลิกคว่ำมีนะครับ ESP TCS นะครับ เสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีมี ต้องบอกกันนะครับ ครบนะ นอกจากหล่อจะหรูนะครับ ระบบความปลอดภัยมาครบครันเลย นะครับ ก็โปรโมชั่นนะครับ เหมือนที่บอกนะก็ มีเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็เอาในแบบที่เขาเรียกอะไรนะ ตรงความต้องการของเรานะครับ ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ